ดูเป็นไอเดียก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็คว่ำแต่ว่าพอคว่ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยววันจันทร์จะเริ่มชะลอละ ไม่ต้องรีบ แต่ถ้าคุณไวก็ดี จะได้เก็บเคสไวๆ อ่ะตัวต้องตรงกับขา ตัวตรงกับขาไหม นะ คนไข้จะไม่นอนแผล คนไข้ตัวต้องตรงนิดนึง
ไหลตรง
ขา เออ ประมาณนี้ เพราะเราจะไม่นวดเหมือนกับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็แงะนอนคว่ำไม่ใช่นะจ๊ะ ลักษณะตัวของคนไข้ขา ลำตัวต้องตรง ขาด้านนอกนะครับ ดูซิว่างอไหม เก้าสิบ องศาไหม เก้าสิบ ก็ดีนะครับ อ่ะ ดูท่าแรกท่าที่หนึ่งนะครับ นอนตะแคงเขาจะให้ เราใช้ศอกคลึงฝ่าเท้า
ฝ่าเท้า
เวลานั่งนะครับ ดูดีๆนะ นั่งพับเพียบ ขา หันไปทางคนไข้ ไม่ใช่ชี้ไปทางคนไข้นะ จะหันไปทางนี้ เอาฝ่าเท้าวางไว้บน เข่าเราจะอยู่ในลักษณะนี้ เวลาลงนะครับ ใช้ข้อศอก ลง ในลักษณะ นี้ไง นะ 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 อันนี้คือเบาๆนะ ยังไม่ลงน้ำหนักนะฮะ จะลงประมาณนี้ ลงขำๆ อย่างนี้เรียกว่าใช้ศอกลง แต่อย่างนี้เรียกแทงศอก
<laughs> โอ้
แทงศอก นะครับ ลักษณะการใช้ศอกนะครับ คือ เราใช้จุดหนึ่ง แล้วก็บิดนิดหนึ่ง เพื่อให้ศอกมันเหมือนกับการงัด นึกออกไหม ลง แล้วก็งัด ลงน้ำหนัก แทงลงไปลงน้ำหนัก แทง งัด เห็นไหม แทง งัด งัด เห็นไหม อันนี้คือลักษณะการใช้ศอก แต่ถ้าดันศอกจะเป็นศอก งัดด้วยก็ได้ คือเอาตรงช่วงเนี้ยแนบลงไป แต่ถ้าแทงศอกจะเอาช่วงเนี้ยกดลงไป พอมองภาพออกนะ ปุ๊บ เราจะมานวดขาด้านในก่อน ที่จะไปขาด้านนอก นะครับ เหมือนกันหลักการเดิม เรานวดขาด้านในคนไข้ในท่าตะแคงไม่ได้ เราก็จะนวดก่อน แล้วเราค่อยไปนวดขาด้านนอก อีกทีหนึ่งค่อยขึ้นหลังไป เวลาจำท่านะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คือจะไล่ตั้งแต่ฝ่าเท้าค่อยๆไล่ขึ้นไปด้านบน นะครับ ตรงไหนมันถึงก่อนก็จะนวดตรงนั้นก่อน เราค่อยไปขยับที่อื่น อันนี้คือวิธีการจำ โอเคนะ ด้านในในที่นี้นะครับนวดขาด้าน ด้านในเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สองเส้น สองเส้นในที่นี้คือแนวเส้นที่สองกับแนวเอ็นร้อยหวายนะ ดูดีๆนะมันจะเป็นแนวเส้นหนึ่งไม่ได้นะมันต้องเป็นแนวเส้นที่สองกับแนวเอ็นร้อยหวาย โอเคนะครับเวลากด ดันสี่สิบห้าได้ หรือจะดันเก้าสิบได้ ได้หมด ช้าๆนะครับค่อยๆไปนะ พอแขนเริ่มเบี้ยวก็เอี้ยวตัวตาม แต่ถ้าเป็นแนวนี้เดี๋ยวคุณงงแน่นอนอ่ะเดี๋ยวจะเขียนให้ ตาตุ่มเห็นไหมตาตุ่ม ถ้าเป็นเส้นสองจะอยู่ใต้ตาตุ่มหรือแนวชิดขอบสันหน้าแข้งเห็นไหมแนวที่หนึ่งแต่แนวที่สองจะอยู่บนเอ็นร้อยหวาย เพราะฉะนั้น มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นแนวเส้นด้านล่างใช้สีส้มนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมฮะจะอยู่กึ่งกลางของหลังเท้า เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลงตรงนี้จะเป็นสี่สิบห้าหรือจะลงเก้าสิบก็ได้ คือพูดง่ายๆคือหน้ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นในลักษณะไหนคุณลองประเมินดูคร่าวๆแล้วลองลงน้ำหนักดูเลยก็ได้ว่าอย่างนี้ก็ได้ จะลงอย่างนี้ก็ได้ ได้หมด พอถึงตรงนี้ สี่สิบห้าไม่ได้ก็เก้าสิบ เห็นไหมฮะ
นิ้ว
เห็นไหมครับนิ้วชิด อย่างนี้เหรอ
นะครับ
เก่งมากคิดดี คุณมีการสังเกตที่ดีมากอย่างนี้ครับถูกต้อง แล้วก็ไหลเข้าไปเลย อันนี้นิดนึงนะครับไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ชิดขอบเข้าไปได้ข้างในยิ่งดี ยิ่งดีนะผมบอกเลยนะยิ่งดี ดันเข้าไปเลย แล้วก็ไหลกลับ อย่างนี้ต่อไหม
ไม่
เออนะครับ พอถึงตรงเส้นเอ็นร้อยหวายปุ๊บนะครับแนวที่สองเห็นไหมเราก็เปลี่ยนมือเป็น นั่งต่ำๆแล้วก็ดันสี่สิบห้าองศาเข้าไป มันจะเข้ามากกว่า เห็นไหม อันนี้จะเข้าแล้วทำไงดีครับ ก็อาจจะอย่างนี้ได้หรือเอามือออกก็ได้แล้วดันเข้าไปมือเดียวเห็นไหม เห็นไหม โอเคไหม นวดเสร็จทุกครั้งทำไงครับ
วอ
วอร์ม
วอร์ม
จะดันอย่างนี้ก็ได้อ่ะมีหลายท่านงง เรื่องเกี่ยวกับการวอร์มการวอร์มในที่นี้คือการโอการโอในที่นี้คือเวลาโอเนี่ยโอ บางคนจะครึ่งเดียวอย่างนี้ ถ้าถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคแหละแต่ถ้าจะให้สบายจริงคือโอบมันเลยทั้งมัด โอบทั้งมัด จะสบายกว่า เหมือนอารมณ์เดิมคือ
หนวดแป้ง
มันจะเหลือไว้ทำไมวะ
หนวดแป้ง
นึกออกไหมเออเหมือนนวดแป้งอ่ะเหมือนนวดแป้งอ่ะโอ้ให้มันหมดทั้งมัดเลยยิ่งเราโอ้ได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่ยิ่งดี โอเคนะเราจะไม่เหลือเหลือเว้นเว้นไว้นะ นะฮะ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราขึ้นมาด้านบนเลย พอถึงด้านบนปุ๊บ เข่ามันงออยู่ไอ้ขามันงออยู่เราก็จับให้ตรง กับการนวดเห็นไหมนวดได้ง่ายขึ้นแล้วนะอย่าไปฝืนอย่างนี้นะ โอเคไหม เห็นไหม นวดเส้นอะไรบ้างครับนวดแนวใต้ตาตุ่ม กะ
เป็นร้อยหัว
ใช่ไหมกับบนเอ็นร้อยหวาย
เหมือนเดิม
ไปไป ถึงต้องแนวนี้นะ
มันก็เป็นชิดกระดูก
ดันไป ค่อยๆนวดนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าถึงตรงนี้ปุ๊บหันตัวนิดนึงแล้วดันเข้าไป ดัน แล้วก็เบี่ยงตัวกลับดันเข้าไป มาถึงตรงนี้ปุ๊บลองดัน
อ่า
ดัน ตัวใหม่ดันเข้าไปเอ็นร้อยไหวเนี่ยดันเข้าไป มัดได้ครับตะกี้ ได้ไหม ได้ไหม
ได้ได้
ได้นะ
รวม
ถึงใช่ครับถึงไหนครับถึงแนวขอบบิกินี่เหมือนเดิม ล้วงเข้าไป มันหนึบๆเหลือเกินเกลี่ยๆมันหน่อยได้ไหมได้นะ ต่อ ถ้ามันไกลมากขาเขาใหญ่ตัวเราเล็กเราก็ขยับมา ถ้ายังไม่ถึงอีกจิ๋วขนาดจิ๋วก็ขยับขาขึ้น โอเคไหมดิ้นได้หมดนะ อ่ะพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็ทำการ วอร์มเวลาวอร์มดูดีๆนะครับวอร์มยังไง
ลอง ลอง
กดตรงนี้ก็ อืมทำไมมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหมดเลยครับเนี่ยก๊อบแก๊บอีกละ อืม เราค่อยไปทางนี้ทีนี้เวลาวอร์มนะครับให้จับสะโพกลองวอร์ม ทำไมต้องจับสะโพกด้วย
ล็อก
ให้นิ่ง ไม่ให้ ทำไมต้องจับสะโพก
เพราะถ้าคุณวอร์มอย่างนี้ แขนจะเป็นอย่างนี้
ดิ้น
มันจะไม่มีความสูงให้ลงน้ำหนักเพิ่มแต่ถ้าวางบนสะโพกปุ๊บคุณจะลงน้ำหนักได้เต็มที่ เห็นไหม เอียงไปด้านอย่างนี้ก็ได้ อ่าจะได้หมดโอเคนะ พี่นะ ตั้งสะโพกขึ้น ให้เราดู ถ้ามาจากแนวเส้นนี้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้ตีหักเลย จะได้แนวที่หนึ่ง มาตรงนี้ เส้นที่สองหรือเส้นที่สามนั่นแหละหักปุ๊บ ก็จะได้แนวที่สอง ตามรูปเขาบอกว่าให้นวดสะโพก ลง เก้าสิบองศา ทิ้งติ่ง ถ้าคุณถามว่ามันอยู่ตรงไหนคะเวลานวดนวดหาไม่เจอ ผมแนะนำครับ นวดนวดไปเถอะ ให้มันได้สองแนวหรือถ้าคุณบอกว่าต้องการเป๊ะๆมันไม่มีเป๊ะหรอก มีแต่ว่าคุณนวดให้มัน ทั่วทั้งกล้ามเนื้อสะโพกไหม อย่างเดียวแต่ถ้าคุณไปสอบอ่ะคุณบอก คุณรู้ได้ไงว่าคุณต้องนวดแนวนี้ให้คุณชี้ตามแนวเขาก็ขีดตัดไปอันนี้คือวิธีสอบนะ เออแต่ถ้าเวลาทำจริงเนี่ยคุณนวดให้มันทั่วทั่วเหอะโอเคแล้ว ไม่ต้องไปฟิกมันเยอะ อ้อเรื่องสอบก่อนกดปุ๊บต้องวอร์มถูกไหมอ่า จับข้อเท้าครับ แล้วใช้ข้อศอกลง เวลาลงนะครับใช้น้ำหนักตัวจะดีที่สุดใช้น้ำหนักตัวในการลง ท่านี้ถ้าฝึกดีๆใช้หากินได้สบายนะฮะ เอาข้อศอกดัน แล้วลง เวลาลงให้ลงเอาน้ำหนักตัวเนี่ยดันลงมา นะ ขยับจุดลงดัน แต่ไม่อย่างนี้ แต่อย่างนี้ก็ได้
ตามฉาก
แต่ผมจะชอบรับตัวด้านหน้า ตรง
เปิดนิดนึงไหมครับ ไม่เปิด
ถ้าเปิดถ้าเปิดนะถ้าเปิดอย่างเงี้ย ไม่โอเคถ้าจะเปิดเปิดอย่างนี้มากกว่าเงี้ยดีกว่า เออหรือดันไปด้านหน้าแล้วงัด
ศอก
ดันด้านหน้าแล้วงัด ดูหน้าคนโดน ดันด้านหน้าแล้วงัด แต่ถ้าดันอย่างเงี้ยดันอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างนั้นเลยสิ
ดันอย่างเงี้ย ยังไง
กระดูกเคลื่อนเลย
เออ นึกออกไหม ดันด้านหน้าแล้วงัดดีกว่าหรือไม่ก็ลงเบาๆพอ นี่ข้อสะโพกเข้าแล้วนะ ปวดมากตอนแรก
ไม่
อ่าครับ เนี่ยงานแล้วงัดอย่างนี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย จริงๆการลงศอกครับลง ไม่ใช่นะเราจะดัน ลงไปแล้วเขี่ยไปด้านหน้า
อ๋อ
เออ
ลูกค้าร้องขอชีวิตแล้วค่ะ
เออ เออ
หายเลย
อ่าโอเคครับ
หายเลย
ขาเกร็ง
โชคดี
ไปอย่างนี้มากกว่า เห็นไหมหมดสองแนว รบกวนมาดูด้านหลังครับ
มูฟไปทางนั้น
ขออนุญาตเปิด
หนูมูฟไปลูก
เวลาขออนุญาตนะฮะอ่าเชิญนะเห็นไหม เปิดอย่างนี้นะ เวลาที่แบบเอออย่าไปเปิดเยอะฮะ เวลาเปิดเปิดแค่เห็นตรงช่วงนี้พอ ดูดีๆนะครับ
มอง
ก่อนอื่นเลยหากระดูกสันหลังก่อน
หาจุดที่ผม
ลองเอานิ้วจิ้มจิ้มดูเห็นไหมเห็นกระดูกสันหลังไหม แม่แม่เราไม่ดูคดเราจะดูว่ากระดูกสันหลังมันอยู่แนวไหน
แนว อ๋อแนวกระดูก
โอเคก่อนไหม ตั้งแต่แนวกระดูกสันหลังเนี่ยเราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้แล้วเราค่อยลากไป ลากไป เออยังไม่ถึงก้นกบครับเขาเรียกว่ากระดูกกระเบนเนี่ย
ครับ
เออก้นกบจะอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ
กับเอวใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับกระดูกแหลมๆเนี่ยเขาเรียกก้นกบ
ครับ
นะจ๊ะ แต่ตรงช่วงนี้คือกระดูกเชิงกราน นะจ๊ะ เออมันจะอยู่ประมาณนี้อ่าโอเค จากตรงนี้นะครับคือแนวกระดูก นะจ๊ะ แล้วมันก็จะตีรูปลงใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยม ไอแนวกระดูกสันหลังอ่ะ ที่เป็นตัวด้านล่างสุดอ่ะช่วง L อ่ะถูกป่ะ เออ จากตรงนี้กระดูกสันหลังเหมือนกัน ถูกไหม จากตรงนี้ตีลง ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันถูกป่ะ เออเบี้ยวๆหน่อยนะ นะเริ่มจากตรงนี้เลยนะแล้วคุณก็ไล่ไป นะจ๊ะ แนวเส้นที่สองจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ แนวเส แนวที่หนึ่งนะครับกดลงไปเนี่ย ถ้าจอแม่นๆเป๊ะๆปลายนิ้วเราอ่ะหรือขอบนิ้วเราอ่ะจะโดนกระดูกสันหลัง เห็นกระดูกไหมกระดูกสันหลัง
ขอบกระดูก
เห็นกระดอบขอบกระดูกสันหลังไหม
ครับ
เออมือเราจะแนบพอดี หรือจะลงอย่างนี้มือเราก็จะแนบพอดี การวางนิ้วไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะวางอย่างนี้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าตรงนี้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ ตามที่คุณถนัดอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ได้หมด ขอให้มันถึงเถอะถึงจุดตรงเนี้ยมันเป็นร่องถูกไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นสัน เข้าใจคำว่าสันไหม มันจะเป็นสันนูนๆขึ้นมาเดี๋ยวคุณลองกดหลังเพื่อนคุณจะเห็น ถ้ากดจนตรงเนี้ยมันจะเป็นหนังแล้ว ไม่มีกล้ามเนื้อถูกป่ะตรงนี้จะไม่มีกล้ามเนื้อ เนี่ยไม่มีแต่ตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อเป็นสันๆขึ้นมาอันนี้คือแนวที่สอง โอเคไหม ผมเปิดแค่นี้พอไหมหรือว่าต้องเอาทั้งหลังเลย
ว่าทางนั้น
ทั้งหลังเลยเหรอ อ่ะถอดเสื้อครับ
โอ้โห
แนวที่สองนะครับถ้าคุณไปแนวนี้ มันจะวิ่งเข้าขอบสะบักพอดี ตรงนี้ที่ขอบสะบัก แนวที่สองจะชิดกับขอบสะบักพอดี แนวที่หนึ่งจะไล่ไปตามกระดูกสันหลัง ไล่ไปถึงด้านบน โอเคไหม สี่สิบห้าเสมอนะครับลงสี่สิบห้าถ้าเป็นท่า นอนตะแคงจะสี่สิบห้าองศา นะจ๊ะ แนวกระดูกสันหลัง แนวกระดูกสันหลังไม่กดนะจ๊ะ ไม่กดนะ ใครไม่แม่นกระดูกสันหลังก็เอามาดูพี่เขาแล้วกันนะ เห็นไหมกระดูกสันหลังหมดเลยไม่กดนะจ๊ะ ก็เสมอ แนวที่หนึ่ง พอเป็นแนวที่สองปุ๊บก็เหมือนกันแต่มันจะเป็นสันขึ้นมากดลงไป ถ้าถูกปุ๊บมันจะเข้าแนวสะบัก
ขอบสะบัก
ขอบสะบัก ถ้าคุณนวดนวดอยู่ปุ๊บมันลงมาตรงนี้แสดงว่าคุณผิดละ โอเคไหมขอบตรงด้านบนเนี่ยถ้ามันชิดสะบักเมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าคุณมาถูกทางแล้วกับแนวที่สอง โอเคไหม อ่ะ นี้ใช่ไหม นิ้วต่อนิ้วคืออย่างนี้เลย
อ๋อต่อไปเรื่อย
ชิดกันได้เลย อย่างนี้ได้ แต่ถ้าเราฝึกก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสี่สามสองอะไรก็ว่าไปห้าจุดก็พออย่าไปลงเยอะเราเน้นจับก่อนนะครับ ดันไปสี่สิบห้าดันไป นะครับ สี่สิบห้าไม่นั่งสูงนะนั่งต่ำๆนะเราก็ดันเข้าไปขยับตัวตาม ถึงแค่ประมาณนี้พอเราก็ไล่จับ โป๊ะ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 ไปพอมาถึงจุดที่สองก็เหมือนกันดันไปเห็นไหมก็มันจะดึงๆอย่างนี้ ประคองดีๆแล้วดัน ถ้าคุณนวดนะครับ นวดนิ้วห่างเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น เจ็บนะถ้าคุณดันอย่างเงี้ยเจ็บเพราะฉะนั้นนิ้วชิดแล้วดัน แต่ถ้าคุณจะโปรมากๆคุณจะลงนิ้วเดียวก็ได้ ตอนนิ้วเอาได้นะ ตอนนิ้ว เราก็ไล่ขึ้นไปเราก็ไล่กลับโป๊ะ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 มาโอเคไหม หลังที่นี้นะครับ ไอ้แนวหลังเราจะยังไม่มีการนวดวอร์มนะกดก็กดไปแล้วขึ้นแนวสะบักเลย นะครับแนวสะบักจะมีอยู่ทั้งหมดกี่เส้นครับสาม อ่ะดูในชีตนะครับดูในชีตผมขออนุญาตแก้ โอเคไหม เวลากดนะครับเวลากดให้จับหัวไหล่ทุกครั้งและเอามือล้วง คำว่ามือล้วงในที่นี้คืออย่างนี้ กด เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ด้านบนเป็นสะบัก มือ ขอบด้านบนผมจะโดนสะบักเสมอเห็นไหมฮะ ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไป ตรงนี้อาจต้องใช้แรงมือนิดนึงนะจ๊ะ ล้วงเข้าไปแต่ถ้าจะใช้แรงตัวก็ดันเอา ดันเอา ดันเอาแต่ใช้แรงมือดีกว่า มันกึบกึบดี โอเคไหมเสร็จปุ๊บมาแนวที่สองดันเข้าไป จะไม่ตรงในชีตนะ แนวที่สาม แนวที่สองกับแนวที่สามนะครับมันจะอยู่ในสะบักหมด มันจะอยู่ในสะบักขอบแขนพอดี
ๆเห็น
เวลานวดนะครับเวลานวดเนี่ยพอเราเจอกล้ามเนื้อเราก็เขี่ยเขี่ยมันอย่างนี้เขี่ยได้ ไม่จำเป็นต้องกดดัน ปล่อยนะกดอะกดเขี่ยได้เขี่ยได้เพราะว่าเราใช้แรงนิ้ว การใช้แรงนิ้วคือการเขี่ย เขี่ยสะกิดสะกิดให้มันไม่แข็งไม่ตึง โอเคไหม เออ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะมีขอบขอบเห็นไหมขอบขอบ ตรงเนี้ยเรียกหัวดุมไหล่ หัวดุมไหล่นะไม่กดนะห้ามกดนะครับกระดูกหลุดได้นะครับ หรือหักได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับเวลาเรากดเราจะมีทั้งหมดสามจุดเขาเรียกว่าแนวบ่า สามจุด นะครับ จุดนี้เรียกโค้งคอ นะครับตรงนี้เรียกโค้งคอจะกดบนโค้งคอก็ได้นะครับจะกดบนโค้งคอก็ได้อะเนี่ยโค้งคอก็ได้กดโค้งคอก็ได้นะครับแล้วก็แนวขอบสะบักด้านบน ตรงเนี้ยมันจะมีสะบักถูกไหมสะบักมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับ
ถูกไหม ถูกว่า ทีนี้ แนวบ่ามันจะมีอยู่สองแนวคือแนวบ่าตรงโค้งคอกับแนวบนสะบัก ต้นเท้าจำได้ใช่ไหมเออเนี่ย แต่เราจะขอบกดแนวที่หนึ่งเวลากดจับหัวไหล่ไว้อยู่แล้วกดลงไป แค่นี้พอ
มันจะมี
ถ้ากิมมิกมันไม่สบายมากหรอกกดกดไป โอเคไหม กดให้มันรู้สึกอะครับพอถึงตรงช่วงนี้กดขึ้นคอเลยแต่เดี๋ยววงขึ้นคอให้ดู คอก็สามจุด ตรงจุดตรงนี้เรียกจุดกำด้นยังไม่ถึงนะแต่จะถึงก็ได้ หนึ่งสองสามสี่หรือว่าหนึ่งสองสามได้หมด นะครับผมไม่อยากขึ้นเลอะเดี๋ยว เลอะผมเขา นะครับขึ้นถึงกำด้นเลยก็ได้นะครับหนึ่งสองสามกำด้นเลยได้กำด้นคือจุดใต้ฐานกะโหลก ตรงช่วงนี้เป็นเป็นฐานกะโหลกถูกไหมตรงจุดเนี้ยมันจะมีบุ๋มบุ๋ม
ท้ายทอย ท้ายทอยนะ
ใช่ครับตรงนี้เรียกกำด้น โอเคนะเพราะฉะนั้นจะเป็นหนึ่งสองสาม แล้วก็ขึ้นศีรษะเลยดูตามรูปนะครับ ดูตามรูปมันจะเป็นท่านวดติดต่อกัน เวลาขึ้นกดตรงช่วงนี้ให้กดวน วน แล้วก็ขึ้นมาจนถึงช่วง
ขมับ
ขมับ แล้วก็วนกลับ วนกลับวนกลับแล้วก็คึงใต้ฐานกะโหลกทีนึงคอทีนึง แล้วก็ตรง ช่วงบ่า โอเคไหม แล้วก็โอเคจบ
โอเค
เราจะใช้มือด้านนอก จับหรือมือด้านใน จับครับ มือด้านในจับหรือมือด้านนอกจับ
ด้าน ด้านนอก
โดยข้างนี้ล็อก ข้างนี้ล็อก
ข้างนี้ล็อกข้างนี้กด
ตามฉีก
เอ ดูดีๆนะครับเอามือด้านในอ่ะ นวดมือด้านนอกล็อกนะครับ เห็นไหมว่ามันจะเข้าแขนด้านนอกถ้าเปลี่ยนมือปุ๊บ
อือฮึ ไม่เข้า
มันอาจจะเข้าแต่มือเราก็เข้ารักแร้ด้วย
ด้าน
โอเคไหม อย่างนี้จะดีกว่า โอเคป่ะ แล้วก็ไล่ขึ้น เห็นนะ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะ
ล็อกที่
อ้อ ฉีกครับ เราก็จะวางแขนกลับที่เดิม งอแขนก่อน หนึ่ง แล้วก็พับแขนต่อ สอง นะครับ เวลาจับนะครับ เอา เอ้ย เดี๋ยวเราจะฉีกออกอย่างนี้
ฉีกออก
เพราะฉะนั้นมือเราจะจับตรงข้อ ข้อแขนตรงหัวไหล่ตรงเนี้ย ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ ตรงช่วงเนี้ย จุดนี้เขาเรียกว่าจุด อะไรวะ ลืม เอ้ย ลืมจริง เออ ไว้ผม ไว้ผมนึกได้แล้วบอกนะ
แล้วมาบอกอีกที
เออ เราจะประคองจับตรงช่วงนี้ เราจะมีจุดให้ประคองอยู่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัวไหล่ ให้เราฉีกออก
ไม่ใช่สลักเพชรใช่ไหมที่บอก
ไม่ใช่สลักเพชรอยู่นี้
ไม่ใช่
ตรงนี้บ่อเลือด หัวตะคาด เออ หัวตะคาด ตรงนี้เรียกหัวตะคาดนะครับ ไอ้กระดูกแหลมๆออกมาเนี่ยเขาเรียกหัวตะคาด ประคองมัน หรือคุณจะดันด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้ แค่นี้พอเพื่อเพื่อยืดแนวนี้
อืม
โอเคนะ จะยืดอย่างนี้ก็ได้ จะยืดอย่างนี้ได้ได้หมด กอบแก๊บกอบแก๊บ นะครับ อ่ะ ถ้าถัดไปปุ๊บ พอเรายืดเสร็จปุ๊บ เอากลับแขนเข้าที่เดิม แล้วก็คลายหลังแขน นะครับ เสร็จปุ๊บ ไปรูปถัดไป
ดัด
ฉีกทุเรียน
เคยได้ยินนะ ขออนุญาตฉีกทุเรียนนะครับ แต่นี้น่าจะชะนี ลูกเล็กๆ หยอกหยอกหยอก อ่ะ เวลาจะฉีกนะครับ เราจะไม่เปิดอย่างนี้ เห็นไหมครับ แขนไม่ แขนไม่ไป แขนมันติด เพราะฉะนั้นเราจะเปิดกล้ามเนื้อก่อนโดยการที่วาดครับ
อ๋อ
เห็นไหม แขนมันจะไป ถ้าคุณไม่วาด มันจะติด คนไข้อาจจะกล้ามเนื้อฉีกตรงด้านหน้าได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวาดไป นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ จับหัวไหล่ จับเข่า ขา เอ่อ เข่าเราก็กดตรงช่วงขา ด้านในคนไข้ เพื่อไม่ให้มันเกิดยึด แล้วก็ยืดเบาๆ แค่นี้เบาๆไม่ต้องดันกรึบอย่างนี้นะ
ไม่ต้องเยอะได้ยินอ๋อ
ไม่เอานะ แค่ยืดเบาๆพอ โอเคนะ ยืดทีสองทีปุ๊บ เอาแขนกลับเข้าที่ นะครับ ดูรูปที่ สิบหก แขนจะไขว้ในลักษณะนี้ จะไม่ไขว้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ แขนจะไขว้อย่างนี้
ข้างบน
นะครับ จับข้อมือ ล็อกนิ้ว นะครับแล้วดึงเข้าหา
อืม
แค่นี้พอยืดยืด ไม่ต้องเอาแครก อย่างน้อยปากเบี้ยวเลย นะจ๊ะแล้วท่าต่อไปก็เป็นท่ากิมมิคจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้คือท่าถีบ เธอจะนั่งอย่างนี้แล้วเราก็จะถีบ จับขาเข้าไปนิดนึงแล้วก็ถีบ ขาด้านในเอ้ยถีบต้นขา ไม่สบายหรอก ข้ามๆก็ได้ แล้วก็พับขาแต่ขาลองอยู่นะขาผมลองอยู่นะแล้วก็พับเอา ยืดยืด จบ